โรงเรียนบ้านหนองแวงตาด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานี เขต สาม เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษา ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา แปด คน รายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่สอง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางรุจิรัตน์ บุตรโคษา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแวงตาด วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สรุปผลการปฏิบัติงาน ดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น พัฒนาการจัดกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน Active Learning ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผล และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี บริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีโอกาสมีความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการพัฒนาและนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและชุมชน ห้า ด้านการพัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา หก มีการนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง ติดตามและประเมินผล เพื่อนำผลไปปรับปรุงนำความรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนและการปฏิบัติงานในหน้าที่ จากการดำเนินงานตามโครงการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ นักเรียนได้เรียนรู้ ครูมีนวัตกรรม ผู้นำมีธรรมาภิบาลสถานศึกษาปลอดภัย และนำนโยบาย Good Policy สิบ มาขับเคลื่อน เช่น การจัดกิจกรรม Active Learning พาน้องกลับมาเรียน Learning Lost Discovery การจัดการศึกษาปฐมวัย เป็นต้น นโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ นโยบายยกระดับภาษาอังกฤษ นโยบายแก้ปัญหาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ เจ็ด ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน รูปแบบ ดี แอล ที บี ของโรงเรียนขนาดเล็ก โดยใช้ สี่ คิว เอส เป็นแนวทางขับเคลื่อนการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพและได้มาตรฐาน ส่งผลให้ หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้เรียน นักเรียนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี มีคุณธรรมและค่านิยมอันพึงประสงค์ มีทักษะการสื่อสารเป็นอย่างดี ใฝ่รู้ใฝ่เรียนมีทักษะในการแสวงหาความรู้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผลการทดสอบ อาร์ ที ร้อยละแปดสิบห้า ทั้งสองด้าน ผลการทดสอบ เอ็น ที ร้อยละแปดสิบแปด ทั้งสองด้าน ผลการทดสอบ โอ เน็ต สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศทุกกลุ่มสาระ ผ่านการประเมินนักเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ เขตอนามัยที่ แปด จังหวัดอุดรธานี กระทรวงสาธารณสุข สอง ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูทุกคนมีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน เพื่อพัฒนาผู้เรียนและสถานศึกษาส่งผลให้ นายสุรันต์ กงซุย ผ่านการประเมินนักเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพเขตอนามัย ที่ แปด จังหวัดอุดรธานี นางสาววรารักษ์ พรหมสอน ร่วมกิจกรรมประกวด Best Practice ระดับปฐมวัย อบรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย นางสาวธนัชชา สมอารี ครูมีนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่เชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า
สาม
ด้านผู้บริหารมีการบริหารจัดการมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลส่งผลให้ได้รับ รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รองชนะเลิศอันดับสองสถานศึกษายอดเยี่ยมด้านวิชาการประเภทสถานศึกษาขนาดเล็กได้เข้าแข่งขันต่อในระดับชาติ และรางวัลระดับเหรียญทองผู้อำนวยการยอดเยี่ยมด้านวิชาการประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก รางวัลผลงาน Best Practice รางวัลเหรียญทองแดงหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมของคุรุสภาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับภูมิภาค ชื่อผลงานนวัตกรรม แวงตาดโมเดลสู่ ซี คิว เอส สี่ด้านโรงเรียนชุมชนแห่งการเรียนรู้ มีการเรียนรู้ที่หลากหลายที่สอดคล้องการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ส่งผลให้ผ่านการรับรองโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพเขตอนามัยที่ แปด จังหวัดอุดรธานี กระทรวงศึกษาธิการ ผ่านการประเมินภายนอกรอบสี่ระดับดีสมส ด้านการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความซื่อสัตย์สุจริตยึดหลักธรรมาภิบาล รักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพ ภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชนและสังคม